สวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดู บ้านหลังเล็กๆนะครับผมบ้านราคาประหยัดนะครับแบบงบประหยัดนะครับแบบบ้าน1ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำ1ห้องครัวเล็กๆกันนะครับผมเป็นบ้านพื้นที่ใช้สอยเนี่ย36ตารางเมตรนะครับตัวในบ้านนะครับแล้วก็มีระเบียงอีก3เมตรคูณ2เมตร50นะครับผมไว้นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเล็กๆกันนะครับผมเป็นบ้านแบบ เรียบๆนะครับผมบ้านเรียบๆง่ายๆนะครับบ้านแบบ สไตล์ออกโมเดิร์นนะครับเป็นหมาแหงนโมเดิร์นนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าบ้านหลังนี้ใช้งบเท่าไหร่นะครับผม เนี่ยครับตัวบ้านก็มีพื้นที่ข้างในบ้านนะครับ36ตารางเมตรนะครับเป็น6คูณ6นะครับห้องนอนก็3เมตร50คูณ3เมตรนะครับห้องโถงก็เท่าห้องนอนนะครับห้องครัวก็ยาว4เมตรคูณ2เมตร50แล้วก็ห้องน้ำ2เมตร50คูณ2เมตรนะครับมีระเบียงหน้าบ้าน3เมตรคูณ2เมตร50อีกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า ค่าใช้จ่ายบ้านหลังนี้นะครับผมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณเท่าไหร่คือผมจะไม่ลงรายละเอียดถึงขนาดว่าหลังนี้กี่บาทนะครับคือบ้านหลังแบบนี้นะครับทำได้หลายราคามากเลยนะครับ ค่าวัสดุจะเริ่มต้นที่ 100,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับผมแล้วแต่เกรดวัสดุนะครับ บ้านก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผม คืออย่างพวกประตูหน้าต่างนะครับพวกประตูกระจกอะไรพวกนี้ก็จะเป็นบานแบบสำเร็จนะครับพวกบานกระทุ้งถึงจะประหยัดลงนะครับก็คือจะประหยัดถ้าเราอยากประหยัดนะครับผม เราก็ต้องซื้อแบบสำเร็จนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีขายทั่วไปนะครับตาม ไทยวัสดุโฮมโปรดูโฮมโกบอนพวกนี้นะครับผมตามห้างหนึ่งก็จะมีแบบสำเร็จขายนะครับ คือก่อนสร้างเราต้องซื้อมาไว้ก่อนนะครับเพราะเวลาช่างเขา จับเสียมก่ออิฐอะไรเราก็เขาจะทำกรอบไว้ติดตั้งเลยนะครับก็จะง่ายๆนะครับ แบบจับประกอบติดตั้งนะครับผม มีวิธีติดตั้งแบบหลายวิธีนะครับแบบบ้านแบบนี้นะครับก็จะมีหลายแบบหลายราคานะครับผมคือเรื่องการใช้วัสดุนะครับ วัสดุที่จะใช้อย่าง พวกอิฐพวกอะไรเนี่ยก็คือถ้าเราอยากได้เกรดดีแล้วก็เป็นอิฐมวลเบาอิฐแดงไปคือธรรมดาก็จะเป็นอิฐบล็อกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ มาไล่ดูรายละเอียดเป็นอย่างๆไปนะครับแต่ว่าผมจะไม่ลงว่า ทั้งหมดหลังนี้เป็นเท่าไหร่เพราะว่าจะมีหลายเกรดหลายราคาแม้กระทั่งเรื่องโครงเหล็กนะครับเราก็จะทำได้หลาย หลายอย่างนะครับคือเหล็กเราจะเอาแบบประหยัด แต่ว่าผมจะเอาแบบไม่ประหยัดถึงที่สุดนะครับคือประหยัดแบบ ประหยัดพอประมาณนะครับคือถ้าประหยัดที่สุดแล้วของเรื่องงานเหล็กนะครับงานโครงเหล็กเนี่ย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาลมพัดมามีปัญหาแล้วจะต่อว่ากันได้นะครับผม ว่าทำไปไม่ดีนะครับก็คืองานเนี้ยครับ คือขั้นแรกก็ตีผังนี่แหละครับเสาที่ เราจะใช้ก็จะเป็นเสาแบบสั่งหล่อนะครับแบบเหล็กโผล่นะ เป็นเสาสำเร็จหน้า6คูณหน้า6นะครับผมยาว3เมตร50นะครับ เหล็กที่ใช้ก็จะเป็นเหล็ก12นะครับเนี่ย บางที่ก็จะใช้เป็นเพลทติดมาเลยก็ได้นะครับถ้าดินแบบว่าเราขุดง่ายนะครับแต่ว่าทางที่ดีเรา มาติดเอาเองดีกว่าครับเพราะว่าเจอดินยากๆเคยเจอปัญหาอยู่นะครับ ต้องมาตัดใส่ใหม่ยุ่งยากนะครับผม เนี่ยครับเสาสำเร็จที่ใช้ก็จะเป็น6นิ้วคูณ6นิ้ว3เมตร50 11ต้นผมจะให้ดูรายการไปอย่างนี้นะก็ถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอนะชุดนี้ประมาณ 25,000 นะครับงานโครงสร้างล่างนะครับ คือคานเราก็เทสัก25คูณ15เซนนะครับผมประมาณนี้ใช้เหล็ก9นะครับปลอกก็เป็นปลอกสำเร็จนะ เนี่ยครับลวดใบตัดก็อยู่ประมาณนี้นะก็คืออันนี้เป็นประมาณนะครับผม บวกลบไม่เยอะหรอกครับคือประมาณนี้แน่นอนนะ เพราะเหล็กผมก็เช็คราคามาเมื่อไม่นานเนี่ย นะครับถ้าเป็นหล่อในที่จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยคานอันนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับอันนี้มาให้ดูตัวอย่างนะในหน้างานที่ผมทำครับ ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยครับโครงเหล็กก็จะเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับอันนี้คือเรายกบันได3ขั้นตัวสูงนะครับเป็นโครงสร้างค่อนข้างใหญ่นะ แต่ถ้าบ้านเราราคาประหยัดเราจะไม่ทำแบบนี้นะจะเป็นแบบ เล็กๆนะครับผมคานก็เล็กๆนะครับคือ เนี่ยฮะโครงเหล็กก็จะเป็นอย่างนี้ จะใช้เหล็กกาวาไนท์ทั้งหมดเนี่ยเป็นโครงสร้างที่ ไม่สูงมากนะครับผมแต่ว่าตัวบ้านถึงท้องฝ้านี่ยังไงก็ต้องเป็นมี3เมตรอยู่แล้วนะครับท้องฝ้าสัก2เมตร90นะระดับฝ้า เนี่ยครับโครงเหล็กงานที่ผมทำทั่วๆไปนะฮะก็คือไม่ถึงกับมาตรฐานที่สุดนะครับเป็นงานบ้านๆนะครับก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์4คูณ2นิ้วคูณมิล8ประมาณนี้นะเนี่ยครับจำนวนที่ใช้รวมระเบียงนะครับอยู่ประมาณนี้ ลองแคปเอานะครับผมอาจจะอ่านไม่ทันนะครับ เอาเร็วๆนะถ้าเราเอาแบบประหยัดนะ แบบประหยัดเราก็จะใช้เป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าเราจะใช้เหล็ก3นิ้วนะ อันนี้เฉพาะตัวในบ้านนะครับก็อยู่ประมาณ 20,000 คือราคา เบ็ดเสร็จก็ไล่กันนะครับก็คือต่างกันอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทประมาณนี้นะ ราคาโครงเหล็กนะครับเฉพาะโครงเหล็กนะ ถ้าเอาในบ้านกับนอกบ้านถ้าเราใช้เหล็ก3นิ้วนะฮะ กับ4นิ้วเนี่ยครับค่าแผ่นหลังคานะครับผมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้คือความยาวแล้วแต่นะครับอันนี้ผมก็มาให้แค่7เมตร10 70นะฮะ ใช้ประมาณ10แผ่นนะเพราะว่า ระยะของตัวบ้านเนี่ยอยู่ประมาณนี้คือตัวบ้านเนี่ย หน้ากว้างเนี่ย6เมตรนะครับลึกก็6เมตรเหมือนกันนะครับเฉพาะตัวในบ้านนะครับเนี่ยครับหลังคาระเบียงถ้าเป็นเหล็ก3นิ้วก็จะเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ นี่ของที่ใช้ระเบียงนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะเป็นระเบียงแบบครึ่งบ้านนะครับระเบียงไม่เต็มนะ คือจะเอาแบบประหยัดนะครับถ้าเราเพิ่มก็เอาเราก็เอาแบบเต็มนะ ส่วนงานผนังใต้หลังคานะครับผนังใต้หลังคาที่เป็นเชอร่ากับฝ้ารอบนอกเนี่ยจะใช้วัสดุอยู่ประมาณนี้นะครับ เราเอาแบบประหยัดเราซื้อแผ่นสมาร์ทบอร์ดแบบเมตร20คูณ2เมตร40มาตัดใส่ด้วยก็ได้นะก็สลับด้วยแผ่นระบายอากาศก็จะประหยัดนะครับผม นะครับส่วนไม้ฝาก็เป็นไม้ฝาเชอร่าหรือจะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดแบบลายเส้นมีร่องก็ได้นะครับ ก็จะประหยัดขึ้นมานะ อันนี้ราคาเหล็กกาวาไนท์ของเดือน8 2565นะครับ อันนี้ผมเช็คจากอุดรธานีนะครับผม นี่ครับราคาเหล็กก็คือร้านนี้ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเหล็กให้ดูด้วยนะครับ ก็เลย เอาลงให้ดูนะครับเผื่อท่านใดจะเลือกเอาไปใช้ตัวไหนก็ลองดูนะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกันแล้วแต่พื้นที่นะครับ คิดว่าต่างกันไม่เยอะหรอกครับ เนี่ยครับราคาแผ่นหลังคาก็เหมือนกันอันนี้แถวบ้านผมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนที่อื่นก็จะแตกต่างกันไป ไม่มากนะครับ คิดว่าไม่มากหรอก เนี่ยครับส่วนไม้เชอร่าก็แผ่นหนึ่งสีธรรมชาติก็อยู่72 บาทถ้าเอาสีสำเร็จก็อยู่แผ่นละ100นะครับ ประมาณนี้ ส่วนไม้เชิงชายมิล6ก็1.6 มิลนะครับผม 1.6 เซนก็จะอยู่ประมาณ217 บาท 4 เมตรนะ คือถ้าเราใหญ่ขึ้นนะครับ บ้านทรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะแต่ว่าผมจะเอามาให้ดูแบบตัวเล็กนะ เนี่ยครับแผ่นหลังคาอย่างที่ ใช้เราก็จะใช้เป็นแบบยาวๆแผ่นทีเดียวเลยนะ เราใช้เป็นเมทัลชีตนะครับประหยัดสุดแล้วนะครับ คือเป็นแผ่นเมทัลชีตนะ หนาสัก 0.30 หรือ 0.35 ก็แล้วแต่นะ เพราะเราจะมีฝ้าอยู่แล้วจะเสียงไม่ดังเนื้อแปลนบ้านจะอยู่อย่างนี้นะครับ ด้านขวามือ ที่เสาสองต้นจะเป็นระเบียงนะครับ แล้วก็ มาด้านตัวเราแดงๆนี่ก็จะเป็นห้องนอน แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นห้องโถง ส่วนสีลายๆเข้มๆด้านหน้าก็จะเป็นห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำอยู่มุมที่ติดตัวเราที่มีบานกระทุงเล็กๆนะครับผม หน้าต่างก็จะมี 1 2 3 4 5 บานนะครับผมหน้าต่าง 5 บานนะเป็นบานสำเร็จ บานกระทุงจะใส่บานหนึ่งหรือ2บานก็ได้ประตูห้องนอนก็ อันหนึ่งนะ82 เมตรเนี่ยครับอิฐที่ใช้ถ้าเป็นอิฐบล็อกเนี่ยจะประหยัดสุดนะครับตารางเมตรหนึ่งประมาณ11 ก้อนนะ อิฐมวลเบาเนี่ยประมาณ8 ก้อน แล้วก็อิฐแดงก็ประมาณ110ถึง120 ก้อนนะ อิฐบล็อกนี้ก็ยังก็อยู่ประมาณ 5-6 บาท 7 บาทนะครับอยู่ประมาณนี้อิฐมวลเบาประมาณ20นะอิฐแดงก็ก้อนละประมาณเกือบ2 บาทแล้วเดี๋ยวนี้ วงกบประตูหลังนี้นะครับผมเนี่ยประตูเลื่อนหน้าบ้าน ก็จะเป็นบานสำเร็จนะครับแบบ2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับ1ชุด แล้วก็หน้าต่างบานเลื่อน ก็จะเป็นเมตร20คูณเมตร10หรือแล้วแต่ขนาดที่เราเลือกนะครับเอา5ชุด วงกบไม้ใน1ชุดนะครับผมวงกบ PVC ก็1ชุดแค่นั้นกระทุ้งระบายอากาศเนี่ยจะเอา1หรือ2ก็ได้ครับแล้วแต่เรา เนี่ยครับแปลนถ้าเกิดเรามองจากด้านบนอีกทีก็จะเป็นอย่างนี้นะ คือเราจะสลับได้นะครับ เอาซ้ายไปขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับอันนี้แปลนตามแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นบ้านแบบ เล็กๆนะครับผมก็คิดว่าก็ไม่เล็กมากนะครับ ก็พออยู่นะครับก็พื้นที่36 ตารางเมตรโดยทั่วไปนะครับ เราบ้านแบบนี้เราสามารถต่อข้างต่อหน้าทีหลังได้เลยนะครับ ถ้าเป็นบ้านทรงออกสไตล์โมเดิร์นหรือมาแงนอย่างนี้นะครับ จะง่ายสำหรับการต่อนะครับทีหลัง แต่ว่าเวลาเราทำเราควรจะเผื่อหลังนี้ให้สูงไว้ก่อนนะครับเผื่อวันหลังเราต่อข้างซ้ายข้างขวาก็จะเป็น 2-3 step ไปเลยนะ ครับถ้าเราเลือกใช้อิฐบล็อกนะครับผมเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เราก็จะใช้ปูนก่อนี่ปูนเขียวนะปูนเสือก็ได้นะครับถุง40โลประมาณราคาประมาณ135 140 บาทนะครับ งานฉาบก็ภายในภายนอกก็อยู่ประมาณ200ตารางเมตรนะครับ ใช้ปูนผสมทรายฉาบนะอยู่ประมาณ60ถุงทรายก็ประมาณ10คิวถึง15คิวนะครับทั้งหมด ไว้เผื่อปูกระเบื้องเผื่ออะไรด้วยนะครับอยู่ประมาณนี้เคาน์เตอร์เราก็จะ ใช้วิธีหล่อหรือซื้อสำเร็จเอาก็ได้นะครับนี่แปลนด้านบนนะ แดงๆคือห้องนอนนะครับผม ด้านหน้าห้องนอนก็คือห้องโถงเนี่ยครับส่วนลายๆเข้มๆยาวๆนั่นก็คือห้องครัวเป็นห้องครัวเล็กๆยาวๆนะครับผมแล้วก็ห้องน้ำนะครับเนี่ยครับ ด้านซ้ายมือสุดก็คือระเบียงถ้าเรามองจากด้านบนชัดๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็พออยู่นะครับคิดว่าพออยู่นะครับสำหรับ เราที่งบน้อยนะครับผม เนี่ยครับแล้วก็จะมีตัวรายละเอียดงานฝ้าฉาบเรียบภายในบ้านนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ค่ารวมค่าวัสดุปัจจุบันเนี่ยราคาประมาณ2เมตรเมตรละ280นะครับ เนี่ยครับพื้นที่ทั้งหมดก็อยู่ประมาณ 12,000 นะกระเบื้องผนังก็25ตารางเมตรปูชนฝ้านะครับ กระเบื้องพื้นกับ ห้องน้ำก็ประมาณ5ตารางเมตรแล้วก็พื้นในบ้าน31นะครับผมอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือกระเบื้องผมมาให้ดูตัวอย่างถ้าเป็นกระเบื้องลายแบบนี้ค่อนข้างจะแพงนะครับราคาสูงแผ่นหนึ่งก็อยู่ ประมาณ100กว่าบาทนะครับจริงๆอันนี้ลามิเนตนะครับผม จริงๆแล้ว มันมีหลายราคาให้เราเลือกนะครับฝ้าก็เหมือนกันนะครับผมฝ้าหลุมถ้าเราอยากเอามีหลุมก็เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับเพิ่มค่าใช้จ่ายมาอีกนิดนึงกับช่างนะครับผม ครับส่วนมอบฝ้ามอบอะไรเรายังไม่มีงบเราก็ติดทีหลังก็ได้ฝ้ายิ่งเล่นสเต็ปอย่างนี้ยิ่งก็ทำยากค่อนข้างจะราคาสูงอีกนิดนึงนะ นี่ครับถ้าเป็นซ่อนไฟแบบนี้ธรรมดาก็ ราคาแรงก็ไม่แพงมากนะครับก็ ทำไว้ในบ้านก็ดูสวยดีนะครับสักหลุมนึงก็ไม่กี่บาทนะครับผม ส่วนกระเบื้องนะครับ กระเบื้องเนี่ย แผ่นละ60 บาทก็มีนะครับ60 คูณ 60แล้วต่อมาก็จะเป็นสีรองพื้นนะครับงานสีกับสีรองพื้นก็ มีราคาตั้งแต่ 1,200 ขึ้นไปก็มีนะครับราคาถูกกว่านั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอยู่ประมาณ 2,000 เนี่ยจะดีมากครับ สีรองพื้นดีนะครับลองแคปเอาแล้วกันนะครับผมเนี่ยสีถ้าเป็นสีเข้มๆอย่างนี้นะครับนี่ผมเลยเลือกเอาภาพนี้มาให้ดูนะเป็นสีเทา สีส้มเนี่ยก็แพงนิดนึงนะครับสีเทาพวกนี้ก็จะแพงนะครับสีเข้มๆราคาจะสูงนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราจะทาสีบ้านเราอยาก ทาสีแบบธรรมดาสีทั่วไปราคาก็จะถูกคือถังหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ 1,300 1,400 นะฮะถัง9ลิตรนะครับผมอย่างน้อยนะครับ อย่างสีเทานะครับผมถ้าเป็นสีส้มเนี่ยถังหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ 2,000 นะครับผม ส่วนเสาโชว์เราจะแต่งหรือติดปูกระเบื้องเนี่ย2ต้นเนี่ยอยู่ประมาณ 3,000 นะครับต้นทุนเฉพาะค่าของนะครับผมแล้วก็หุ้มเสาหล่อเสาเพิ่มให้มันใหญ่นิดนึงนะครับก่อเอานะเหล็กราวระเบียงนะครับรวมค่าสีก็อยู่ประมาณค่าเหล็กนี่อยู่ประมาณ 2,000 สุขภัณฑ์อยู่ประมาณ 5,000 นะครับผม งานไฟฟ้าโดยรวมเลยทั้งโคมทั้งเดินสายทั้งฝังท่อหมดนะครับอยู่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 ประมาณนี้นะครับผมรวมตู้ไฟนะครับผม เนี่ยครับรูปแบบบ้านก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเผื่อ ท่านใดที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับที่คิดจะสร้างบ้านหลังเล็กราคาประหยัดนะครับผมในกระจกหน้าต่างก็ด้านหลังเราอาจจะเลือกเล็กนิดนึงนะครับผมตรงห้องที่2.50 เมตรนะครับผม เนี่ยครับผมในรอบดูโดยรวมนะครับเสาโชว์เนี่ยเราก็สามารถฉาบเรียบทาสีเอาก็ได้นะครับผม ก็จะประหยัดงบลงไปได้เยอะนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับโครงสร้างเหล็กจริงๆโครงสร้างเหล็กเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ประหยัดนะครับก็คืออยากใช้ให้มันพอดีพอดีพอได้นะครับผมเหล็กสัก4 นิ้วก็กำลังดีนะครับผม เอาไว้เผื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับผม ลองไปดูนะครับผมว่า ค่าใช้จ่ายตัวไหนที่เราจะเซฟลงมาได้คือผมจะไม่ลดนะครับราคาบ้านหลังนี้ค่าวัสดุตั้งแต่ 100,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับผม ต่ำกว่านั้นคงยากนะครับก็คือลองไล่ดูแล้วกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ